อิทธิพลของรามเกียรติ์ที่มีต่อสังคมไทย ประติมากรรมรูปปั้นหรือภาพสลักนูนตัวละครตามเรื่องรามเกียรติ์ มีการนำตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์มาสร้างเป็นรูปปั้นในหลาย ๆ ที่ เช่น ยักษ์วัดแจ้ง ยักษ์วัดแก้ว หรือแม้แต่ประติมากรรมรูปยักษ์ที่สนามบินสุวรรณภูมิ บางที่มีการผูกเรื่องราวให้เกี่ยวเนื่องและน่าสนใจ ซึ่งขอยกตัวอย่างยักษ์วัดพระแก้ว ที่วัดพระแก้วมีการอ้างอิงตำนานพระพุทธศาสนากล่าวว่า เมื่อพระนาคเสนต้องการสร้างพระพุทธรูปด้วยรัตนแก้วมณีสีขาว พระอินทร์จึงรับอาสาจะหารัตนะมาให้ โดยส่งพระวิสสุกรรมผู้เป็นเหมือนสถาปนิกใหญ่ของเหล่าเทวดา ไปนำแก้วมณีสีขาวที่ภูเขาวิบูลย์บรรพตมาทำ แต่พวกยักษ์ที่เฝ้าอยู่ไม่ยอมให้ จนพระอินทร์ต้องไปขอด้วยตัวเอง ยักษ์ก็ขอต่อรองไม่ให้มณีสีขาว แต่ยอมให้มณีสีเขียวมาแทน พระอินทร์ก็รับมาให้พระวิสสุกรรมนำมณีสีเขียวไปสร้างองค์พระจนสำเร็จ กลายเป็นองค์พระแก้วมรกต ด้วยเหตุที่แก้วมณีนี้เคยอยู่ในการดูแลของพวกยักษ์มาก่อน เมื่อกลายมาเป็นพระแก้วมรกตที่ประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วน่าจะมีการให้ยักษ์ตามตำนานมาทำหน้าที่พิทักษ์รักษาด้วย จึงให้สร้างรูปปั้นยักษ์ยืนเรียงรายประจำทวารประตู บริเวณอุโบสถวัด โดยมีทั้งหมด หก คู่ สิบสอง ตัวด้วยกัน และไม่ใช่เพียงรูปปั้นยักษ์ระดับทั่วไป แต่มีการคัดสรรยักษ์ระดับกษัตริย์ ระดับที่เป็นคู่ต่อสู้ของพระลักษมณ์พระราม ตัวเอกของเรื่อง เพื่อเพิ่มบารมีความน่าเกรงขาม เอ่อ อาทิเช่น ทศกัณฐ์ สหัสเดชะ วิลลจำบัง มังกรกัณฐ์ และอื่นๆครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ